สุครีคุณกระบี่ จึงน้อมเกล้ากราบบังคมทูล ว่าขอเดชะพระนเรนสูรผู้ร่มเกล้า บัดนี้เล่าเราโยธาหาผลไม้ เมื่ออรุณรุ่งมุ่งตรงไป ท่าวาริน น้ำเคยใช้ไว้อาบกินเลี้ยงคนนิกาย เกิดวิปลาสมาขาดหายจนเหือดแห้ง ที่เคยหลากกลับมาแล้งจนแห้งหาย ทุกฟากฝั่งต่างกลับกลายเป็นดินดาน เราสวาโยธาหารพากันเดือดร้อน มิช้านักจักมุยมอนทั้งทัพชัย ขอองค์พระตรีภูวนายได้ทรงทราบใต้เบื้องพระบาทา ฟาธุลี
เมื่อเอ่ยเอ่ย เมื่อนั้นพระ ริวงศ์ทรงสวัสดิ์ รัศมี ฟังควา มกระบี่ทูลเอ่ย มูลคดีผู้ มี เอ่ยชะงน เอ่ยสนเทใจ จึงดำรัส ตรัสถาม ความโหราเหตุไฉน คงคา ชลาลาย ทินพลับพลามาแลง เอ่ย แห้งเหือดไป เป็นเล่ กล ผู้ใด ใครมานยา
พิเภกราชโหรา ฟังพระราชดำรัส ถวายบังคมพระจักรรัตน์จัดเรกยาม พริเคาะบงจำนงความตามคัมภีร์ จนทวนครบจบหน้าที่ ตามตำรา จึงกราบทูลพระกรุณา ว่าโปรดเกต ซึ่งท้องนาทีมามีเหตุเป็นเพศภัย เพราะกุมภกรรณนั้นลงไป ในวาริน นอนทอดขวางกลางกระสินทำพิธี เพื่อทดน้ำทำวารีให้แห้งหาย หวังให้ฝ่ายเรา อดน้ำตายทั้งโยธา ขอพระองค์ทรงบัญชา ใช้ข้าทหาร ไปทำลายล้างพิธีของขุนมารให้เสียผล คงคาลายก็จะไหลล้นลงมาได้ ขอได้ทรงทราบในพระราชหฤทัยพระเจ้าค่ะ
ได้ทรงฟัง ราชโหราพยากรณ์ จึงตรัสสั่งหนุมานชาญสมร นายกระบี่ ว่าท่านจงเร่งไป ทำลายพิธี ของขุนยักษ์ หากไม่รู้ความจงถามทัก ถึงหนทาง ที่กุมภกัน นั้นมันวางอุบายกล จะได้รู้อยู่แห่งหน ตำบลใด ขอให้สำเร็จสมดังใจ เถิด ขุนพานอน
วายอยู่บุตรก็ย่อก่อนรับบัญชา แล้วเข้ามาถามราชโหราผู้ภักดี ว่ากุมภกันไปทำพิธี อยู่ที่ไหน
ดูราหลานรักนา หนักใจ ใดไม่ปาน เพราะเคยได้ให้สาบานกับกุมภกัน ว่าจะไม่แถลงแจ้งความสำคัญกับคนอื่น ถ้าบอกเจ้าเท่ากับคืนคำสาบาน เราบอกให้ได้แต่การเป็นความใน ท่านก็เรืองปัญญาคงจะแจ้งใจ ในปริศนา อันกุมภกันอสุรานั้นตั้งพิธี ต้องให้เหล่านางทาสีเก็บบุปผา นำมาถวายยังที่บูชาอยู่ทุกวัน พอ อรุณรุ่งก็จะพากันเร่งคันไหล ท่านจงหาทางตามนางไป ให้สอนทรัพย์ ก็จะถึงที่ตั้งพิธีลับของขุนมาร ขอจงแจ้งแห่งวิญญาณเถิดนะขุนกระบี่
คุณสวาก็จดจำว่าที่จนขึ้นใจ ลาพิเภกพลางทางบังคมไหว พระหริวงศ์ ออกจากพระพลามุ่งหน้าตรงไปลงกา บัดนั้นเชิด ถึงกึ่งทางว่างมั่นค่าพนารี คุณกระบี่มานิ่งนึกตรึกตรองการ เราควรจะรออยู่หน้าเมืองมานดูที่ท่า สังเกตเล่านางกัลยาที่จะคลาใคร คิดพลางทางประนมไหว รายมนตรา บัดดลรางคุณสวาก่อพลันหาย กลับเป็นเหยี่ยวใหญ่ เขาแฝงกายบนพฤกษาสี อยู่ยังฝากปากประตูพระบุรีบัดนี้รัวแล้วแผล หนุมานคุณกระบี่ รางยี่เยี่ยว เห็นนางกำนันนั้นเดินเดียวเที่ยวลำพัง มัวเพลิดเพลินเดินลาลังตามไม่ทัน จึงรีบพงโฉบนางกำนันพลันสังหาร แล้วกลายร่างกลับเป็นนงคานนางทาสี นำเอามาลาตามเล่านางนารีบัดนี้รัวโอดแล้วเชิด หนุมานชานุฤทธีเห็นคุณมาร มีกายาใหญ่โตมโหฬารเท่า สิงโคน ถอดกายนอนทดน้ำกว้างกลางคงคา จึงรายเวทนิมิตกายาให้โตใหญ่ เพื่อจะทำลายพิธีของกุมภกันให้พินาศไป บัดนี้รัวแล้วปีกลอง